ไม่ได้ยินเสียงครูแจ็คเลย
ไม่ได้ยินเสียงไม่ได้เสียงนะเรื่องของเน็ตนะระวังเรื่องเน็ตนิดนึงนะครับของคุณครูก็น่าจะมีปัญหาแล้ว ได้ยินนะได้ยินต่อนะครับคุณครูพูดต่อเลย ต่อนะครับ ให้ดูที่ใบนี้ ใบนี้คุณครูแชร์หน้าจอ แชร์หน้าจอนะครับ เห็นไหมครับดูใบนี้ เห็นนะ คุณครูจะพูดอธิบายไปนะครับ โน้ตเนี่ยมี4ลักษณะเราจะพูดถึง3ลักษณะแรกก่อน3ลักษณะแรกเนี่ย นะตัวเลข มันจะมีมาให้1 2 3 4 5ถึง7โน้ตเนี่ยมีทั้งหมด7ตัวโน้ต ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสียงนะ ไม่เกี่ยวกับเรื่องเสียง7ตัวโน้ต เขากำหนดให้ในสมัยก่อนเนี่ย1เนี่ยให้เป็นโด เห็นไหมครับ1นะให้เป็นโด แล้ว เขาก็กำหนดให้เป็นภาษาอังกฤษอีกว่า C นี่ก็คือโดเหมือนกัน เราต้องใช้ให้ถูก ในสมัยก่อนเขาจะใช้โน้ตตัวเลขเป็นหลัก ในสมัยก่อนนะ แล้วทีนี้ ก็พัฒนาจากการที่ใช้ตัวเลขเนี่ย ก็พัฒนาเป็นดนตรีไทย ก็มาใช้เป็น เอาภาษาไทยเนี่ยเข้ามากำหนด1ก็คือโด โดก็คือ1เราต้องใช้การจำให้ได้ว่า เลขแต่ละตัวเนี่ยกำหนดอะไร นะแต่พอเป็น มีดนตรีสากลเข้ามาเกี่ยวข้อง นะพอเกี่ยวข้องเข้ามาปุ๊บเขาก็กำหนดให้ C คือโดย้อนขึ้นย้อนลง นะ ย้อนขึ้นมาว่า โดก็คือ C D คือเร มีคือ E ฟาคือ F ซอนคือ G ลา คือ A T คือ B เวลาเราเรียกตัว T นะครับเลข7 T ก็คือ T ในภาษาไทยนะ ไปท่องเป็น C ไม่ได้นะ เพราะ C มันจะกลายเป็นว่าเราไปท่องโน้ตตัวโดทันที C ภาษาอังกฤษกลายเป็นตัวโดทันที ต้องแยกให้ออกนะครับ ดูใหม่ดีๆนะ 1 ภาษาไทยคือ โด ภาษาอังกฤษคือ C มันจะไล่กันขึ้นมาตามยุคสมัย เห็นไหมครับ 2 ก็จะเป็นเร ภาษาอังกฤษก็เป็น D 3 เป็นมี ภาษาอังกฤษก็เป็น E 4 ไทยเป็นฟา ภาษาอังกฤษเป็น F 5 คือซอน 6 คือ G ภาษาอังกฤษเป็น G 6 เป็นลา นะ เป็นลา ภาษาอังกฤษก็คือ A 7 คือ T ภาษาอังกฤษเป็น B เสร็จแล้วเรามาดูพอจากตรงนั้นปุ๊บ ลักษณะที่ 4 ก็เป็นโน้ตสากลเลย ซึ่งโน้ตสากลคุณครูได้ให้ไปบ้างแล้ว นะโน้ตสากล ตัวกลมมีค่าเท่ากับ4นะแต่ยังไม่ได้บ่งบอกว่ามันคือเสียงโดเสียงเลอะไรนะ ไม่ได้กำหนดตรงนั้น ตัวขาวเท่ากับ2ตัวดำเท่ากับ1ขบเบ็ด1ชั้น1/2ขบเบ็ด2ชั้น1/4นี่คือลักษณะอันที่4ซึ่งเป็นโน้ตสากล ต้องเอาไปวาง บนบรรทัด5เส้น ต้องเอาไปวางบนบรรทัด5เส้น มันถึงจะมี เสียงสากลเกิดขึ้นมานะ ถึงจะมีเสียงสากลเกิดขึ้นมา นี่คือลักษณะของโน้ตที่ กลุ่มของโน้ตที่เอามาเป็นสัญลักษณ์ ใช้ในการอ่านโน้ต ถ้าดนตรีไทย เนี่ยก็จะใช้ในการแบ่งวรรคช่อง นะ แบ่งวรรคช่อง ที่ ใช้ในการ ดูความสั้นยาวของโน้ต
นะจ๊ะพ่อ ปิดเลย เชี่ยปิดกล้องไงอ่ะ
ครูบอกแล้วไงครับว่าไม่กดไงครับไม่กดเป็นผู้นำเสนอผู้สอนเองไม่ใช่เหรอ คราวที่แล้วก็เป็นอย่างนี้คือสอนอยู่แล้วหนูก็ไปกด คือถ้าไม่มีคนกดเนี่ยจะไม่เป็นอะไรเลย นะ ทำใจให้ได้นะครับพยายามหน่อยนะครับพยายามหน่อยฟังอย่างเดียวฟังอย่างเดียว นะเมื่อกี้ที่พูดไปถึงตรงนี้แล้ว นะที่บอกว่า โน้ต มี4ลักษณะ นะครับ นะมี4ลักษณะ เห็นนะครับ ในสมัยก่อนจะเริ่มต้นที่1อย่างเดียวก่อนนะมันเป็นอันที่1ก็คือเป็นตัวเลขนะเป็นตัวเลขตรงนี้ แล้วเราก็มองลงมาว่าพอกลายมาเป็นโน้ตไทยเนี่ย เห็นไหมครับโน้ตไทย ก็ทำไม เป็นเสียงโดกำหนดให้เป็น1ก็มาคือโด พอเป็นภาษาอังกฤษปุ๊บมันก็กลายเป็นตัว C เห็นไหมครับ เราต้องรู้ว่าเราจะไปใช้กับอะไรถ้าใช้กับดนตรีไทย ก็ต้องใช้โน้ตไทยเลย นะใช้โน้ตไทยเลย นะ แต่ถ้าเกิดไปในสมัยก่อนเขาจะใช้โน้ตตัวเลขกันนะโน้ตตัวเลขแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ใช้นะภาษาไทยก็ดนตรีไทยก็ใช้อย่างนี้ไปเลย นะแต่ถ้าเกิดไปใช้กับพวกดนตรีสากล อย่างพวกกีตาร์นะพวกกีตาร์หรือที่เรียกกันว่าการดีดคอร์ดอะไรพวกนี้เขาจะใช้โน้ตพวกนี้เลยนะดีดเป็นคอร์ด C คอร์ด D คอร์ด E อะไรตามที่เขากำหนดมาให้แต่ทีนี้ว่า พอลึกไปกว่านั้นเขากำหนดให้โน้ตสากลตรงเนี้ย นะ ใช้ส่วนใหญ่เป็น5ลักษณะก็คือตัวกลมตัวขาวตัวดำ ขบเบ็ด1ชั้นขบเบ็ด2ชั้นตรงเนี้ย ให้รู้ค่าของมันแล้วก็เอาไปใส่บนบรรทัด5เส้น เอาไปใส่บนบรรทัด5เส้น ให้มีเสียงตามขั้นบันไดเสียงของมัน ตรงนี้เดี๋ยวคุณครูจะพูดอีกทีหนึ่ง นะอ่ะเรามาดูเรื่องของเสียงของ คีย์บอร์ด นะเอาเสียงตรงเนี้ย เอาเสียงโน้ตตรงเนี้ยเอาไปใส่ เอาไปทำขึ้นมาเป็นคีย์บอร์ดนะ มันจะมีชุดของมันอยู่ ชุดของมัน จะมีสีดำ2อัน สีดำ3อัน ตรงไหนเหมือนกันหมดต่างกันแค่ต่ำกับสูง เหมือนกันหมดนะครับนี่คือ1ชุด1ชุดมี7เสียงนะ7ตัวโน้ตนะครับ นี่ก็1ชุด นี่ก็1ชุด1ชุด อันนี้เขาสร้างมา5ชุด สร้างมา5ชุด แต่โน้ตแต่ละชุดก็มีอันเดียวกันเหมือนกันโดถึงทีนะสมมติคุณครูเล่นตรงนี้ เล่นตั้งแต่ต้นเลยนะ โดเรมี ต่อไปก็เป็นฟาซอลลาที ซึ่งนี่หมดแล้ว1ชุด หมดแล้ว1ชุดมี7ตัวโน้ตชุดต่อไป โดเรมีฟาซอลลาที นี่ก็คือ1ชุด ชุดต่อไปมันสูงขึ้นมันค่อยๆสูงขึ้นตามขั้นบันได แต่โน้ตไม่ได้เปลี่ยนชื่อไปไหนเปลี่ยนแค่เสียงมันสูงขึ้น โดเรมีฟาซอลลาทีเห็นไหมว่าเสียงมันเล็กและแหลมขึ้น นะโด มีฟาซอล ยิ่งสูงมันก็ยิ่งแหลมขึ้นไป ชุดสุดท้าย โดเรมีฟาซอลลาที นะ หมดชุดของมันก็มีเหลืออยู่หนึ่งตัวก็คือเสียง ตัวโด นะตรงนี้ ซึ่งถ้าไปดูภาพ คุณครูแชร์หน้าจอไปให้ที่ดูภาพของเล่นเปียโนนะครับ นี่นะครับ ดูไหม นี่คือบนนี้มี3ชุด บนนี้มี3ชุดนะครับชุดที่1อยู่ตรงไหน ชุดที่1อยู่นี่ เห็นเปล่า เขาก็กำหนดมาให้แล้วมีโดเรมี และจะมีสีดำ2ริม2อัน ซึ่งตรงนั้นเรายังไม่พูดถึง จะพูดแค่ว่านี่คือโด เร มีเพราะเมื่อกี้เราได้เรียนรู้เรื่องของโน้ตภาษาไทยแล้วก็โน้ตภาษาอังกฤษไปแล้วตัวนี้คือฟา ต่อไปซอนลาทีก็อยู่ชุดนี้นี่คือชุดแรก นะชุดที่2ในนี้นะคือพูดถึงชุดที่2ในนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่คือชุดที่2เหมือนกันเลย โดเรมี ฟา ซอนลาทีตามอักษรที่มันให้เรามาเลย ต่อไปชุดที่3ในนี้ นะมี3ชุดในนี้มี3ชุด เราก็เรียนรู้แต่ทีนี้คุณครูจะให้หนูฝึกเรียนรู้แค่ชุดเดียว แค่ชุดเดียวนะครับก็คือตัวนี้ เห็นไหมครับคือตัวนี้ ให้หนูทำยังไง หนูก็นี่เลยนี่เขาให้ภาษาอังกฤษมาแล้วให้หนูฝึกวาดอันนี้นะครับ วาดรูปนี้ ให้ใหญ่ที่สุด ลงในสมุด ให้ใหญ่ที่สุดในลงในสมุดแล้วเขียนตัวโน้ตให้ถูกต้องมี นี่เลข1นะ มีโดมีซี นะ ให้หนูรู้ว่าเนี่ยมันคือเสียงเดียวกัน พอเข้าใจไหมครับ อันนี้ก็อะไรเป็น2ภาษาไทยมันคือเล นะ พอเข้าใจไหมครับ นะที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้นะก็จะเป็น ริมของคีย์บอร์ด แค่1ชุดหนูวาดแค่1ชุดนะอันใหญ่ๆเลยวาดใส่สมุดวาดใส่สมุดนะครับอันใหญ่ๆแล้วเขียนโน้ตลงไปให้ถูกตัวโน้ต ว่าเสียงที่หนู วาดลงมาเนี่ย ถูกไหม นะ ทำหลังจากเรียนเสร็จก็ได้ นะทำหน้าต่อไปนะครับนะเอาหน้าขยับหน้าต่อไป ว่าเสร็จ ตรงไหนสีดำก็คือสีดำทำไมถึงต้องมีสีดำนั่นคือครึ่งเสียงซึ่งตรงนี้คุณครูยังไม่พูดเอาไว้คุณครูค่อยพูดทีหลังให้เข้าใจ นะ อ่ะ วัน
ครูแจ็ค เสียงครูค่ะ
ตอนนี้ได้ยินไหม ได้ยินเห็นไหมมันก็มีคนตอบว่าได้ยินแต่มีบางคน
แต่หนูอ่ะอย่างหนูไปฉีดอ่ะมันไม่ฉีดให้มันจะฉีดให้เฉพาะคนอายุ60แล้วคนที่มีประกันสังคม หนูไม่ได้มีประกันสังคมนี่
อันนี้ประกันสังคมก็ยังไม่มี
เปิดไมค์เฉพาะตอบคุณครูลูก
หนูก็ไม่รับฉีดอะไรทั้งนั้นแหละ
ไม่ปิดไมค์ด้วยใครที่เปิดไมค์อยู่เปิดไมค์เฉพาะตอบคุณครูนะครับนะ ย้ำอีกรอบหนึ่งเผื่อคนที่ไม่ได้ยินเมื่อกี้ คือ อันแรก วาดรูปนี้ นะไม่ต้องปริ้นก็คือเนี่ยจดลงในสมุด จะได้ไม่เปลืองกระดาษหนูจะจดไปในสมุดนะครับคุณครูส่งไปให้ในไหนแล้ว ในไลน์แล้วกลุ่มไลน์แล้วนะอันที่สอง วาดรูปคีย์บอร์ดริมนิ้วคีย์บอร์ด1ชุด แล้วหนูเขียนโน้ตเสียงตามว่า อันใหญ่ๆนะวาดใหญ่ๆเลย วาดใหญ่ๆให้เต็มหน้าสมุดนะครับ แล้วเขียนโน้ตให้ถูกต้อง นะเขียนโน้ตลงไปเนี่ยที่คีย์บอร์ดเนี่ย ให้ถูกต้องว่า ตัวไหนเสียงอะไร โอเคไหมครับ นี่คือการบ้านนะครับ สัปดาห์หน้าไม่ต้องเรียนไปเจอกันสัปดาห์นู้นเลย
ครูแจ็คคะ
ครับ
แล้ว เขียนเวลาเขียนเขียนหน้าเว้นหน้าไหมคะ
หมายถึงยังไงคือเขียนด้านขวาอย่างเดียวหรือว่าขวาแล้วเว้นแล้วก็ขวาใช่ไหมที่คุณครูเคยสอนในชั่วโมงใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อย่างนั้นน่ะก็ได้เพราะถ้าหนูเขียนหน้าแล้วไม่เว้นเวลาหนูลบหรืออะไรเนี่ยมันมีโอกาสทำไมครับ ขาดใช่ไหมลบแล้วก็ขาดทำให้หนูเสียกระดาษไปก็คือ หน้าหนึ่งเขียนสมมุตินะ หน้าหนึ่งเขียน เปิดไปหน้านี้ไม่ต้องเขียนก็ไปเขียนด้านขวา เว้นแต่ถ้าเกิดใครมั่นใจว่าตัวเองเขียนแล้วไม่ขาดคุณครูก็ไม่ว่าอะไร แต่ถ้าเพื่อการขาดการลบการอะไรของหนูเนี่ย ที่คุณครูเคยสอนหนูมา ส่วนใหญ่จะขาดหมดเพราะว่ามันผิดพลาดโดยการลบใช้ดินสอง่ายสุด ถ้าปากกาปุ๊บหนูวาดไปผิดพลาดปุ๊บมันจะใช้ลิปขีดลบอะไรจะเลอะเทอะใช้ดินสอลบง่ายสุดแล้วนะครับ ใครมีอะไรสงสัยถามได้เลยเปิดไมค์ถามคุณครูได้เลย เพราะจะได้เข้าใจตรงกันแล้วบอกจะได้ตอบคำถามได้ทีเดียวเลย
ครูแจ็ค
ว่าไงเอ่ย
คีย์บอร์ด ให้วาดอะค่ะในคีย์บอร์ดมีแค่หนึ่งชุดใช่ไหมคะ
เอาหนึ่งชุดเอาหนึ่งชุดแต่ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยทำไมครับมีหลายชุดมากเลยใช่ป่ะแต่มันเหมือนกันไม่ต้องไปวาดเยอะแยะเอาแค่ ชุดเดียวชุดเดียวจะมี7เสียง เดี๋ยวคุณครูจะส่งรูปไปให้ดูในไลน์นะ เดี๋ยวครูจะส่งตัวอย่างรูปไปให้ดูในไลน์ อันแรกจะเป็นอันนี้ อันที่สองจะเป็นรูปคีย์บอร์ด วันนี้เอาสองอย่างก็คือนู่นเลย เพราะสัปดาห์หน้าไม่ได้เรียนเราเรียนกันอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะครับ ใครวาดเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปเขียนชื่อให้เรียบร้อยนะ ตอนนี้ที่เจอคือทำงานแล้วส่งมาไม่เขียนชื่อ เพราะว่าพอหนูส่งกลับไปเนี่ยพอครูเซฟกลับมามันไม่มีชื่อบอก มันทำให้ไม่รู้ว่าเอ๊ะ ส่งมาจากใครทำเสร็จแล้วก็เขียนชื่อด้านใต้ นะเขียนชื่อนามสกุลชั้นเลขที่ห้อง ให้ตรงแค่นั้นเอง คุณครูจะได้เก็บและให้คะแนนถูกแล้วก็เดี๋ยว คนที่เข้ามาส่งงานย้อนหลังก็ต้องเขียนเลขที่ด้วยไม่งั้นเดี๋ยวงานมันปนกัน นะครับ อ่ะตามนี้แล้วเดี๋ยวคุณครูจะส่งวิดีโอ ย้อนกลับไปให้ดูนะครับ หนูจะได้ทวน คำถามคำสั่ง การสอนได้ทีหนึ่งโอเคนะวันนี้เอาไว้แค่นี้ครับ เจอกันใหม่ สัปดาห์นู้นเลยอีกสัปดาห์หนึ่งนะเดี๋ยวก่อนใกล้ๆใกล้ๆคุณครูจะ ค่อยนัดกันอีกทีหนึ่งนะ ใครที่ใช้ปากกาไปแล้วไม่เป็นไรแต่เป็นไปได้อยากให้ใช้ดินสอจะได้แก้ไขง่ายนะครับ นะโอเคสวัสดีครับ สวัสดีนะครับอ่ะ